ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงตัวชุบอยู่
สวยพี่สวยสวยชุบอยู่พี่
โดนไอ้เหี้ย
ไฟหลังไฟหลังไฟทำศพหน่อยทำศพทำศพหลังไฟ
ผมตายผมตายพี่โฟกัสมากันหน่อยพี่
สวย
สวยสวยใครก็ได้
พี่ผมตาย
สวยสวยสวยพี่หนาวหน่อยพี่หนาวหน่อย
ดันทะลุมาดันทะลุมา
ปืนตายหมดปืนตายหมดปืนตายหมด
พี่โฟพี่คนนึงพี่โฟพี่โฟ
Ayo, late beats, killing shit.
Oh baby my love I feel love again again yeah ความรักผมอยู่ที่เดิม yeah still the same yeah แน่นอน only you มีแค่คุณ oh my baby oh my baby yeah ตอนนี้ผมมาดาวหรือท้องมีแค่คุณในตอนที่แย่ผมไม่ให้ใครนั้นมามองลูกอีผิดเดียวโดนกูแบงผมมันมีแค่เธอแน่นอนเรื่องของเราไปบอกแม่ บอกแม่
เรื่องของเราไปบอกกับแม่เธอว่าผมนั้นตกหลุมรักเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ผมมันก็แค่ bad boy แต่ไม่ได้แย่เกิน เธอแค่อันตรายเธอไม่ใช่ bad girl Baby won't you come my way พี่จะพาไปเที่ยวที่ต่างประเทศถ้าไม่โอเคพี่จะพาเธอกลับกรุงเทพนะ เช้าในบ้านเธออยู่ที่ South Side อยู่คนเดียวที่บ้านเธอเหงาไหม Oh baby my love yeah I feel love again Shawty know I'm thug และในใจกูมีแต่ pain yeah วันๆก็ทำแต่งาน yeah you know I'm a chaser I'm a chaser Oh baby my love yeah I feel love again Shawty know I'm thug และในใจกูมีแต่ pain วันก็ทำแต่งาน yeah you know I'm a chaser I'm a chaser
Oh baby my love I feel love again again yeah ความรักผมอยู่ที่เดิม yeah still the same yeah แน่นอน only you มีแค่คุณ oh my baby oh my baby baby ตอนนี้ผมมาดาวหรือท้องมีแค่คุณในตอนที่แย่ผมไม่ให้ใครนั้นมามองลูกอีผิดเดียวโดนกูแบงผมมันมีแค่เธอแน่นอนเรื่องของเราไปบอกแม่ บอกแม่ ผมไม่อยากให้ใครมามองและไม่อยากให้ใครมาใกล้มีแค่เธอก็พอหัวใจดวงนี้ไม่เคยจะให้ใครเธอคนนี้ผมจองเธอคงเข้าใจใช่ไหมเธอเข้าใจใช่ไหมแค่ไม่อยากให้เธอไปมีใครบอกให้เธอมาลองผมจะพาเที่ยวรอบกรุงเทพผมจะพาเธอเข้าห้องนอนได้ไม่ได้ไทย OnlyFans แค่ได้เธอมาขอแค่นั้นก็โอเค ก็โอเค
Oh baby my love, yeah, feel again. จอที่โน้มตาและในใจก็มีแต่ pain วันก็ทำแต่งาน yeah, you know I'm a chaser, I'm a chaser.
Oh baby my love I feel love again again yeah. ความรักผมอยู่ที่เดิม yeah still the same yeah. แน่นอน only you มีแค่คุณ oh my baby oh my baby baby ตอนนี้ผมมาดาวหรือท้องมีแค่คุณในตอนที่แย่ผมไม่ให้ใครนั้นมามองดูอีผิดเดี๋ยวโดนกูแบงผมนั้นมีแค่เธอแน่นอนเรื่องของเราไปบอกแม่ บอกแม่